น้องปีใหม่ลูกแอฟทักษอรมีความเป็นพี่มาก งานนี้มีลุ้นหรือเปล่า ล่าสุดน้องปีใหม่เอวารินเตชะนรงค์ลูกสาวคนสวยและคนเก่งของแม่แอฟทักษอรพักสุขเจริญ และหนุ่มสงกรานต์เตชะนรงค์ได้ทำหน้าที่พี่เลี้ยงของกองสามแซบได้เป็นอย่างดี ซึ่งวันนี้หนุ่มโย่งอาร์มแชร์ได้พาคุณลูกตัวน้อยอย่างน้องอบเชยมารายการ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าน้องปีใหม่เอวาริน ก็ได้ดูแลน้องอบเชยเป็นอย่างดี ทั้งจูงเข้ามาในรายการรวมไปถึงอยากอุ้มน้องให้ลงมาด้านล่างและดูแลน้องอย่างดีเสมอจริงๆค่ะ งานนี้ทำเอาคนแห่ชื่นชมน้องปีใหม่กันเพียบเลยทีเดียว โดยได้คอมเมนต์อาทิน่ารัก พี่ปีน่ารัก พี่ปีน่ารัก อ่อนโยนละมุน ลูกสาวแม่ก้อยน่ารักมากค่ะ น้องปีละมุนมาก พี่ปีเก่งจัง พี่ปีอยากมีน้อง พี่ปีเลี้ยงน้องน่ารักมาก ทีมรอเลี้ยงหลานออนไลน์ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับ คนที่รักสาวแอฟทักษอรและหวานใจอย่างหนุ่มนนกุลชานนท์พากันกรี๊ดกราดใหญ่และพากันลุ้นว่าสาวแอฟทักษอรจะเปลี่ยนใจและมีเบบีเพื่อเป็นพี่น้องกับน้องปีใหม่หรือเปล่า เพราะตอนนี้น้องปีใหม่ก็มีความเป็นพี่มากๆ ถ้ามีน้องชายอีกสักคนให้พี่ปีใหม่เลี้ยงจะต้องเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจอย่างมากแน่นอนค่ะ และน่าจะห่วงน้องกว่าใครเลย รอเป็นกำลังใจให้น้องปีใหม่ทำหน้าที่พี่อยู่นะคะ สาวแอฟทักษอร หนุ่มนนกุลชานนท์สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้องลัดดอบนิวด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนเลยจ้า